ไหน
เดี๋ยวมา
ถูกต้องค่ะ
ถูกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะครั้งที่แล้วเรามี
ไม่ใช่บอกน้องแล้วก็
เออ
<laughs> ครั้งที่แล้วเราจะแบบมีอีเทนบันเทิงนะตอนนี้เรา
เออใช่ไหมคราวที่แล้วเหมือนคนละอัน
ใช่ตอนนี้เราแบบเปลี่ยนมา
เฟซใหม่ใช่ไหม
TrueIDMusic ละกลับมาเปิด อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
โอเคแชร์
ก็เลยเกี่ยวกับเพลงก็จะอยู่ในนี้หมดนะคะ แต่แฟนๆในทวิตเตอร์ของโฟกัสคึกคักเลยนะ
อะไรนะ
แฟนๆในทวิตเตอร์คึกคักเลยนะเวลาแบบปล่อยเพลงใช
ทวิตเตอร์เหรอพี่ผมไม่ได้เอาจริงไม่ค่อยได้เล่นทวิตเลย
่ แต่ว่าแฟนๆจะอยู่ในนั้นเยอะนะเวลาใส่แฮชแท็กอะไรอย่างนี้
มีบ้างมีบ้าง ตอนนี้ผมเล่น Facebook เป็นหลักไปแล้วนะ
Facebook ใช่ไหม
ใช่ ทวิตก็ยังมีบ้างมีบ้าง
เข้าไปดูใช่ไหมคะ
ครับเข้าไปลงรูปลงอะไรอยู่ในทวิตก็มีบ้าง
สวัสด
แต่สมัยก่อนตอนอีอกเทปแรกๆเราเล่นทวิตเนาะทวิตเป็นหลัก
ค่ะ ใช่แบบเน้นแฮชแท็กอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ปั่นเทรนทวิตกันสนุก
สวัสดีแฟนๆชาว TrueID ทุกคนนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้เรามาพูดคุยกับศิลปิน เรียกว่าเป็น โอปป้า LOOKTUNG กันนะคะ ใช่ comeback มากับซิงเกิลใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องโฟกัสกิตติคุณกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ เดี๋ยวให้โฟกัสถือ
ครับผม ขอบคุณครับ ดูไปด้วย
เราอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่
แม่ๆเข้ามาดูกันหรือยัง
มากันหรือยังนะ หนีไปกินข้าวกันหรือเปล่านะ
<laughs> ต้องกินไปตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะแม่
เออ
อ๋อแม่กินไปดูไปก็ได้นะคะ
ใช่
พี่ราตรีมาแล้วนะคะ
ปาตีมาปาตีฝากแชร์ฝากบอกป้าป้าแม่แม่พี่ๆทุกคนด้วยนะครับมาแล้วนะฮะ
เออ
มาคุยกัน
อ่ะพลอยใสดูอยู่หรือเปล่า
คุณน้องน่าจะทำงานอยู่ตอนนี้
อ๋อคุณน้องทำงานช่วงนี้น้องเขาก็แบบมีไปออกรายการอยู่
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้น้องประกวดเพลงเอกอยู่
ใช่แอบเห็น
ฝากเชียร์ด้วยนะพี่มิมี่
เอ้ย
ส่งกำลังใจให้น้องด้วย
น้องเขาแบบมีเสียงแบบหวานๆเลย
ใช่แบบแนวจริง ก็เป็นแนวแบบ เพิ่งฝึกเขาก็เพิ่งฝึกแนวนี้เหมือนกันลูกกรุงเนาะปกติเราไม่ค่อยได้ร้องแต่
อื ม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีเนาะใช่ไหม
ใช่ ไปล่าฝันอีกครั้ง
<laughs> เป็นแบบอีกแนวหนึ่งเลย
<laughs> ใช่ครับ
เออ แฟนๆจริงๆแฟนๆก็แอบแซวแล้วว่าทำไมไม่ให้น้องมาเล่น
ครับ
MV ให้สักที
อื ม
เออ
เดี๋ยวต้อง ถาม
<laughs> ต้องถามค่ายด้วยถามผู้ใหญ่ด้วย
ถามทางผู้ใหญ่ถามทางผู้ใหญ่ก่อน <laughs> อาจจะมีโอกาสก็ได้เออเดี๋ยวทักถามทางผู้ใหญ่ก่อน
อ่าต้องติดตาม
ครับผมต้องรอติดตามนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เออใครจะไปรู้
เออ
เออ <laughs>
โอเคพี่ราตรีบอกว่าแชร์แล้วค่ะ
อ่าปฏิตามแม่แม่พี่ๆมายัง
อย่าดูเขา
อ่าเหรอไม่ได้ดูเหรอขอร้องขอร้องขอร้อง
โอเคตอนนี้แฟนๆเริ่มมากันแล้วนะคะ มาระหว่างนี้เดี๋ยวให้โฟกัสแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการสำหรับแฟนๆชาว TrueID กันหน่อยค่ะ
ครับ โอเคครับผมครับผมก็สวัสดีนะครับผมโฟกัสกิตติคุณนะครับศิลปินจากค่าย YESIAM ครับผม
ค่ะโอ้โหมาถึงซิงเกิลล่าสุดแล้วเว้นช่วงกันไปนานเหมือนกัน
ครับ ครับ โหปีละซิงเกิลพี่
ปี ปีละซิงเกิล
<laughs> เราเจอกันปีละรอบ
ใช่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นด้วยสถานการณ์ต่างๆเนาะ
ครับ ใช่โควิดด้วยใช่ครับ
มาถึงซิงเกิลนี้เล่าถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็เพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าฮักข่อหล่อแข่แหล่นะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเลยนะครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงเรื่องราวความรักแบบอกหักนะอกหักแต่ว่าก็คือเหมือนยอมปล่อยให้คนรักไปเจอในสิ่งที่ดีกว่านะครับผมเป็นฮักข่อหล่อแข่แหล่
อืม
ความหมายของข่อหล่อแข่แหล่เนี่ยก็คือแบบเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็เปรียบเสมือนความรักที่ไม่มีอนาคต ถึงแม้เราจะรักกันมากแค่ไหนก็ต้องยอมปล่อยให้คนรักเราไปเจอในสิ่งที่ดีกว่าถ้าอยู่กับเราแล้วมันลำบากไงก็สู้ยอมให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าแต่ว่าถามว่ารักกันไหมก็ยังรักกันอยู่แต่ว่าด้วย เนาะก็ต้องจำยอมปล่อยไปเนาะนะครับก็ความหมายของเพลงก็จะประมาณนี้ครับเป็นเพลง
อืม
LOOKTUNG ช้าๆซึ้งๆนะครับก็เป็นแนวลูกทุ่งอีสานอินดี้ผสมกับสตริงด้วยครับผมใช่ครับ
ทำไมเราถึงแบบเลือกที่จะปล่อยเพลงช้า
ครับ
ในครั้งนี้ล่ะคะ
ด้วยสถานการณ์ด้วยไหมฮะสถานการณ์ช่วงนี้ก็คงแบบก็ต้องตามเพลงก่อนแต่ถ้าสมมติว่า สถานการณ์มันดีขึ้นแบบ100%เลยก็อาจจะมีซิงเกิลที่เป็นเพลงเร็วมันๆมาแน่นอนก็ต้องรอชมกันแต่ว่าซิงเกิลนี้ต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลที่ผมชอบมากๆนะพี่เมเม่เพราะว่า ด้วยตอนแรกที่ผมได้ฟังจากพี่แมวเจรศักดิ์ก็เอามาให้ฟังกันผมก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันแบบคล้ายๆเรื่องราวชีวิตเราอะไรเงี้ยเราเองก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบว่าดังทั่วประเทศจนคนรู้จักขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าใครที่จะมารักเราก็ต้องแบบว่าสู้ไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยแบบในอนาคตอะไรเงี้ยเรามีแค่ใจนะแล้วก็พร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็เอาแอบอิงเรื่องราวมาเป็น feel ในเพลงเหมือนกันครับผม
เพลงนี้เราร่วมงานกับใครบ้างคะ
ใช่ฮะ เพลงนี้ใช่ไหมฮะก็พี่แมวเจรศักดิ์ครับเป็นโปรดิวเซอร์เลยครับผมก็คุมร้องคุมอัด train ให้ทุกๆอย่างเลยครับสำหรับเพลงฮักข่อหล่อแข่แหล่ครับผม
อืมมาถึง MV บ้างสวยงามภาพออกมาแบบทุกคนพูดถึงมากเลยคนคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบภาพสวย
ครับ ครับ ครับ
เล่าการถ่ายทำเพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เอาตั้งแต่เริ่มต้นไปเลยนะพี่นะ เราตื่นแต่ตี 3นะฮะ นั่งรถตู้ไปจากกรุงเทพคือต้องบอกว่าตั้งแต่ตี 3จากกรุงเทพฝนตกตลอดนะฮะเราถ่ายทำกันที่จังหวัดนครนายกนะฮะน้ำตกวังตะไคร้นะครับแต่พอเราไปถึงเนี่ย ฝนหยุด
อืม
แล้วคือการถ่ายทำราบรื่นจนแบบว่าถ่ายเสร็จแล้วฝนค่อยตกนะครับอันนี้คือเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบมหัศจรรย์กันเพราะวันนั้นเนี่ยพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนน่าจะตก
อืม
ทั้งวันนะฮะแต่เราไปถ่ายได้สำเร็จก็บรรยากาศดีมากๆครับสวยนะครับธรรมชาติแล้วก็ภาพเนี่ยโทนภาพก็จะออกมาแนวแบบว่าเกาหลีเกาหลีหน่อยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะใจผมอ่ะอยากได้แบบนี้มานานแล้วครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบได้ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเป็นแบบเป็นแนวใหม่ด้วยทั้งลุคใหม่ทั้งสีผมใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็ฝากเพลงฮักข่อหล่อแข่แหล่ด้วยครับเพลงนี้ตั้งใจทำมากๆครับผม
อืม เออ
ครับ
เล่าถึงน้องนางเอก MV ให้ฟังหน่อยค่ะเขาเป็นใครยังไงบ้างคะ
ครับ นางเอก MV เนี่ยผมเพิ่งเคยเจอกันในกองเนาะก็
อืม
แอบสอบถามมาน้องก็ชื่อว่าน้องพลอยทราย
อืม
พลอยทรายนะไม่ใช่พลอยใสนะพลอยทรายก็ยังมีคำคล้ายกันอยู่นะ
เออก็มีความคล้ายนะ
<laughs> ใช่น้องน้องเป็นคน อีสานเหมือนกันครับอีสานเหมือนกันแต่ก็มาเป็นนางแบบที่กรุงเทพอะไรเงี้ยน้องก็น่ารักมากๆครับก็ร่วมงานกันก็สนุกดี happy ดีครับผมครับ
ภาพออกมาแบบเหมือนเพิ่งฉ่ำฝนมาเนาะมันก็เลยดูแบบมีความฟุ
ใช่ใช่โทนประมาณนั้นใช่ครับผม
้งๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับบรรยากาศโทนเศร้าอยู่เหมือนกันใช่ไหมมีซีนไหนที่โฟกัสชอบเป็นพิเศษไหมคะเพลงนี้
ครับ ใช่ฮะ ชอบเป็นพิเศษเหรอฮะถ้าตัว MV ที่สำเร็จออกมาแล้วเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมชอบซีนสะพา
อืม
นตรงที่เล่นกันตรงสะพานแล้วก็ตอนที่ผมร้องซิงค์ตรงสะพานเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตรงนั้นมัน องค์ประกอบมันได้มากเลย
อืม
วิวสวยนะครับแล้วก็ภาพเอยอะไรเอยแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือฉากตรงต้นไม้พี่ที่เป็นภาพแบบตัดสลับไปมาแบบโอ้โหมันเท่มากเลยอ่ะผมยังแบบผมยังไม่คิดว่ามันจะออกมาเท่ขนาดนั้นได้ผมโอ้โหชอบชอบมากๆครับผม
อืมด้วยแบบทั้งการถ่ายทำมุมกล้องแล้วก็แบบ
ใช่ทั้งการถ่ายทำใช่ทั้งวิวทั้งอะไรด้วยใช่ครับ
ทั้งการตัดต่อต่างๆจนออกมาเป็น
ครับ
MV เนาะ
ใช่ครับ
เออช่วงที่ผ่านมาโฟกัสทำอะไรบ้างคะแบบช่วง
ช่วงโควิดรอบสองใช่ไหมรอบไม่สะสมนี่ซีซั่นไหนแล้วเนี่ย
เออใช่ สองกับสามสี่แล้วแบบ
<laughs> เราเออ
จำไม่ได้แล้วตอนนี้
คือต้องบอกว่าช่วงนั้นน่ะ
อืม
ช่วงต้นปีนะพี่เมเม่ผมยังเดินสายเพลงตี5หน้าเซเว่น
ค่ะ ใช่
ตอนนั้นผมกำลัง on tour อีสานเสร็จที่สุดท้ายน่าจะอุบลราชธานีแล้วแบบปีใหม่พอดี
อ่า อืม
แล้วโควิดแล้วลอกนั้นก็เริ่มมาผมก็พักมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยผมก็ ยังมีไลฟ์สดร้องเพลงให้แม่ๆพี่ๆฟังก็ประมาณเดือนละครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีทำ กัสเซลิตี้กับน้องก็คือทุกวันอาทิตย์เราจะมีไลฟ์สด6 โมงเย็นอะไรเงี้ยมาทักทายแม่ๆพี่ๆเพื่อไม่ให้หายไปแล้วก็ให้คิดถึงกันอะไรเงี้ยครับผมให้แบบได้เห็นหน้าค่าตากันตลอดเวลาครับผม
อื
ใช่ครับ
แล้วแบบเรากลับบ้าน
ครับ
อยู่บ้านเลยไหม
มีช่วง มีช่วงประมาณช่วงสงกรานต์มั้งฮะสงกรานต์ก่อนสงกรานต์เพราะว่าผมเสร็จงานผมก็กลับบ้านเลยกลับบ้านก่อนแล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพแล้วหลังจากนั้นก็คืออยู่กรุงเทพยาวเลยฮะอยู่กรุงเทพยาวๆเลยแล้วก็ช่วงเนี้ยช่วงที่เขาเพิ่งปลดล็อกเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสกลับไปยโสก่อนกลับมาช่วงนี้ครับก็คือแบบ
อืม
คิดถึงบ้านมากเลยมันไม่ได้กลับนานเนาะพี่เมย์เนาะคนแบบ
อืม เขาแบบว่าเขาก็ป้องกันกันด้วยเนาะอืม
คือ ใช่ใช่มีการป้องกันมีการตรวจโควิดก่อนมีการ วัดอุณหภูมิมีการทำทุกอย่างครับตามมาตรการที่เขาป้องกันกันครับผมใช่ครับ
อืมจากวันแรกสู่การเป็นศิลปินจนถึงวันนี้คิดว่าตัวเองแบบมีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้าง
ครับ พัฒนาเหรอครับก็น่าจะเป็น ประสบการณ์นี่แหละครับประสบการณ์หลายๆด้านนั่นจริงๆผมอะ ผมว่าผมก็พูดเก่งขึ้นกว่าเดิมนะจากแต่ก่อนนะจากแต่ก่อนคือผมแบบเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอะไรเลยอย่างเงี้ยก็พูดเก่งขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์ด้านการร้องเพลงมากขึ้นเพราะเราเองก็ฝึกฝนมากขึ้นแล้วก็เราได้ทำมันย้ำๆซ้ำๆตลอดอะไรเงี้ยครับก็มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ ในเรื่องของ การพัฒนาตัวเองในด้านของการแต่งตัวอะไรเงี้ยบุคลิกอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันครับพี่เมย์ครับ
อืมก็ได้พัฒนาในหลายๆเรื่องเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเราแบบมาอยู่กะภายใต้การดูแลของพี่แมวธีรศักดิ์พี่แมวแบบมีคำแนะนำหรือว่าสอนเรายังไงบ้าง
ครับ พี่แมวเหรอครับก็คือ แกก็ให้คำแนะนำหลายๆมุมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ ร้องเพลงหรือว่าการใช้ชีวิตการแง่คิดต่างๆเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเห็นพี่แมวเนี่ยโพสต์ในโซเชียลแบบเป็นสายปฏิบัติสายธรรมอยู่แล้วเราก็ได้แง่คิดได้ข้อธรรมะของแกมาบ้างเราแอบไปส่องไปอะไรมาด้วยนะฮะก็รู้สึกว่าจริงๆนะครับคือแบบคนเราอ่ะถึงจะแบบ
อืม
อยู่สูงแค่ไหนวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันแบบมันร่วงโรยก็คือเราต้องเป็นตัวเราแบบอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นตลอดครับเราจะแบบไม่หลงในอะไรก็ตามสิ่งแบบที่แบบทุกมีทุกอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับก็สัจธรรมของชีวิตนะครับก็ ทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดก็เป็นคนเดิมเป็นคนแบบน่ารัก friendly กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ครับผม
เสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมเออเป็นแบบที่รักของแฟนๆแม่ๆต่างๆที่แบบติดตามเรามาตั้งแต่
ใช่ใช่ครับพี่เมย์ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
AF เลย
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
แล้วตอนนี้คิดว่าโฟกัสแบบอยากทำอะไรมากที่สุดคะตอนนี้รู้สึกว่าเราแบบมี passion หรือมีไฟที่อยากจะทำอะไรนอกจากแบบเราเป็นศิลปิน LOOKTUNG ละ
ตอนนี้เหรอครับ
อืม
อยากทำอะไรใช่ไหมฮะ
อืม
นอกจากศิลปินใช่ไหมพี่
อืม
<laughs> ตอนนี้ยังหลักศิลปินอยู่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำตรงนี้แล้ว
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมแบบใฝ่ฝันก่อนที่จะแบบเริ่มร้องเพลงก่อนที่จะมาก่อนเข้าวงการด้วยซ้ำก็คือจริงๆผมอยากเป็นแบบ
อืม
ฝันเลยนะพี่เมย์อยากเป็นผู้ว่า
อืม เฮ้ยแหวกแนว
เอ้าอยากเป็นสายราชการสายแบบ
เออทำงาน
นายอำเภอผู้ว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือจริงๆพ่อผมเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อ่า
ก็อาจจะแบบอนาคตผมเรียนจบรัฐศาสตร์มาด้วย
อ่า
ก็อาจจะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งถ้าสมมติว่าทางนี้แบบเฟดแล้วเนี่ยแต่ว่าจริงๆก็ยังลุยทางนี้อยู่แหละยังหลักอยู่ครับผม
เออจริงๆถ้าทำงานสายราชการงานร้องเพลงก็คืองานหลัก
ครับ ใช่ใช่ใช่
ต้องไปตามงานนะ
<laughs> ก็ต้องไป entertain ด้วย <laughs> ใช่ใช่ครับผม
ไอ้นั่นคือลูกบ้าน เออก็ได้อยู่นะถ้าเป็นสายการเมืองรับรองต้องมีแบบว่าลูกบ้านมาแบบขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ครับ ครับ เออ <laughs> จริงๆก็เอาจริงเราอาจจะดังจากตรงนั้นก็ได้นะ
อาจจะแบบเออมีต้องห้อยพวงมาลัย
<laughs> ครับ ครับผม
เออน่ารักนะกลายเป็นจะเป็นเขาเรียกอะไรจะเป็นผู้ว่าหรือจะเป็นแบบว่านักการเมืองที่อะไรนะหล่อบอกต่อนักการเมืองหล่อบอกต่อด้วยอะไรอย่างนี้เออ
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ เออ <laughs> อยากเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ตามพ่อตั้งแต่เด็ก
อ่า
คือคุณพ่อผมเนี่ยเล่นการเมืองมาตลอดตั้งแต่ผมก็เด็กๆผมก็ตามพ่อไปได้ศึกษาได้เห็นว่าเขาแบบทำงานกันยังไงแล้วก็มีการทำงานยังไงก็คือแบบชื่นชอบเหมือนกันครับ
อืม อ่า
ครับผม
แฟนๆก็เข้ามาแซวเต็มเลยนะคะขอให้สมหวังทุกอาชีพนะคะ
สาธุตอนนี้ขอเป็นนักร้องดังก่อนนะครับผมสาธุก่อนนะครับผมอาชีพอื่นค่อยว่ากันนะครับขอนักร้องก่อนนะฮะ
เออ ขอให้เพลงดังๆไปก่อนนะตอนนี้นะคะโอเคตอนนี้จะมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันเล็กน้อยนะคะมีหมายเลข1ถึง20
<laughs> ครับใช่ใช่ฮะ ครับ อ่ะ
ให้โฟกัสเลือกสักห้าหมายเลขละกันเอาทีละหมายเลขเลย
1 ถึง 20
ใช่
เอาหมายเลขแรกเลย V2 ครับ
มีสองเอออันนี้ก็ง่ายไง
<laughs> นะ
เพราะว่า
ง่ายเหรอ <laughs> ง่ายพี่เมย์ไม่น่าง่าย
งานอดิเรกของโฟกัสค่ะ
งานอดิเรกใช่ไหมฮะ จริงๆตอนนี้ก็ อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านออกกำลังกาย
อ่าฟิตเนสฟิตเนส
แล้วก็ ฟังเพลงร้องเพลงแล้วก็ มีไลฟ์สดบ้างครับผมพี่เมย์ครับประมาณนี้ครับผม
อ่าโอเคนะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอดิเรกมากคืออันนี้อาจจะไม่รู้ว่าคนรู้กันหรือเปล่าแฟนคลับอาจจะรู้แหละผมมาเป็นคนตัวเนี้ยผมจะดูถ้าผมชอบดูอะไรผมจะดูแบบบ่อยมากตอนนี้ผมศึกษาผมชอบดูเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
รถยนต์อะไรเงี้ยคืออีกความฝันหนึ่งที่แบบลองลงมาก็คืออยากเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสอง
ค่ะ ตอนแรกนึกว่าอะไรว่านึกว่าอยากจะเป็นแบบเฮ้ยนักแข่ง
ไม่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 เจ้าคนละแนว
ก็เป็น
<laughs> ไม่ได้สายซิ่งขนาดนั้นแต่ว่าแบบชอบแบบเออชอบแบบดูรถดูบ้านอะไรเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออของเต็นรถว้าดีดีดีนะคะหมายเลขต่อไปหมายเลขอะไรดี
ใช่ครับผม ครับ ประมาณนั้น สองแล้วก็ต้องมีห้าครับผม
หมายเลขห้านะคะคำว่าคู่กันค่ะ
ครับ <laughs> เออ
อะไรที่จะทำให้หัวเราะหรือยิ้มได้
อะไรที่ทำให้หัวเราะเหรอฮะ
อืม
ก็ หนังตลกมั้งครับ
หนังตลกตลก
<laughs> ดูหนังตลกอะไรเงี้ยแล้วก็ การร้องเพลงการได้มาทักทายแฟนคลับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้เหมือนกันครับผม
อืมโอเคหมายเลขต่อไปค่ะ
ใช่ครับ ครับ มีถึงเท่าไหร่นะพี่เมเม่
20
20เหรอ
สองกับห้าไปแล้ว
สองก็ห้าไปแล้วหมดแล้วเอาเลขนี้เลยเขาแบบแรงมาตั้งนานแล้ว19
19นะคะ
ครับ
ทำอะไรก่อนนอนคะ
ทำอะไรก่อนนอนใช่ไหมฮะก็สวดมนต์ก่อนนอนครับทุกวันทุกคืนก็ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนครับเพื่อทำจิตใจเราให้แบบว่า
อ่า
ผ่อนคลายแล้วก็ละวางทุกอย่างถึงจะนอนหลับได้ครับผม
ใส่ธรรมะใส่ธรรมะ
นะครับผมนิดนึงนิดนึง
เออโอเคหมายเลขที่สี่หมายเลขอะไรดี
<laughs> ครับ ครับ เอาเลข11แล้วกัน
หมายเลข11นะคะสิ่งที่โฟกัสหลงไหลค่ะ
ครับ หลงไหลเหรอครับ
ใช่
รถครับ
<laughs>
<laughs> ชอบชอบจริงๆนะชอบชอบดูคือแบบมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่แบบลองจากการร้องเพลงเลยคือเรายิ่งแบบยิ่งดูยิ่งเห็นแบบลึกว่าแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างแต่ละรุ่นมี character ยังไงมีอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกๆยังดูรุ่นใหม่อยู่นะหลังๆเริ่มมาแบบคลาสสิกมากขึ้นแล้วรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยฮะมันรู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกแล้วผมว่าเป็นคนช่วงนี้คิดถึงแบบสมัยเก่าๆพี่เมเม่ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเก่าเอยหรือว่ารถเก่าหรืออะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าคิดถึงความสมัยก่อนมากๆเลยฮะใช่ครับ
มีรุ่นไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นรุ่นในดวงใจเราไหม
ดวงใจเหรอครับ ถ้ารถในดวงใจเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ก็คงเป็นถ้าวัยรุ่นทุกคนนะเนาะพี่เนาะก็คงไม่พ้นแบบรถสปอร์ตเปิดประทุนหรอกถ้าแบบมีความฝันสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็คงอยากจะลองได้มีโอกาสเป็นเจ้าของได้ลองขับอะไรเงี้ยฮะใช่ครับผม
อ่าโอเค
ครับ
ค่ะหมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลขต่อไปพี่เอ็กซ์เลขอะไรดี
<laughs> มีปรึกษาพี่เองด้วยค่ะ
55มันเกินไปแล้วเหรอไม่มี
15เหรอ
เอา15เหรอเออ 15
ไปแล้วปะ
15 15ยังฮะ
ยัง โอเคหมายเลข15ค่ะอะไรที่ทำให้ตื่นเต้นมากที่สุด แหมสอดรู้จะสอดคล้องเป็นคำถามที่สอดคล้องกันหมดเลย
ตื่นเต้นเหรอครับ
เออ
ตื่นเต้นเหรอ เดี๋ยวนะคิดก่อนนะ จริงๆก็ การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากอย่างสมมติว่าเนี่ย <laughs> ผมพัก การทำงานมาปีหนึ่งช่วงโควิดเนี่ยเราได้ถ่าย MV ใหม่เราได้เจอแบบ สถานการณ์ใหม่ๆหรือว่าเราได้ขึ้นเวทีในช่วงที่เราพักใหม่ๆอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นนะพี่มันทำให้รู้สึกคิดถึงช่วงเก่าๆที่เราเคยทำแต่ว่าเราห่างไปนานมันก็ทำให้เราตื่นเต้นได้ครับผมแต่ว่ามันดีนะครับเพราะว่าความตื่นเต้นมันเป็น energy ทำให้เราแบบมีความแบบ สนุกสนานตลอดเวลาได้เลยฮะใช่ครับ
อีกสักหมายเลขหนึ่งแล้วกัน
ครับ ส่งท้ายเอาชื่อผมแล้วกันโฟโฟโฟ
โฟเลขสี่ค่ะสิ่งที่โฟกัสไม่ชอบค่ะ
ครับ ไม่ชอบเหรอ เอาจริงๆปะ ช่วงนี้ <laughs> อันนี้ <laughs> ไม่ชอบก็คือ น่าจะเป็นการตื่นเช้ามั้งครับ แต่ว่าถ้าดึกได้ทำงานดึกได้เต็มที่แต่ว่าถ้าตื่นเช้าก็คือแบบอาจจะงอแงนิดนึงแต่ว่าถ้าลุกแล้วก็คือโอเคทำงานได้แต่ว่าช่วงที่การที่เราตื่นมาแรกๆอ่ะพี่มันจะมีความรู้สึกแบบทำไมต้องเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะงอแงนิดหน่อยแต่ว่าพอตื่นแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปกติแล้วก็ทำงานได้ปกติใช่ครับ
อืม มันจะมีความขี้เกียจ
แวบหนึ่งอ่ะแวบหนึ่งอ่ะ
ขี้เกียจอยู่นิดนึงตอนเช้านะใครๆก็เป็นเอาจริงๆเอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับผม
อ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เรารู้จักโฟกัสมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจริงๆเราก็ติดตามกันมาตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ครับ
AM
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ก็เว้นช่วงกันมามาทำความรู้จักกันใหม่
ใช่ เราเจอกันปีละครั้งเนาะช่วงเนี้ย
เจอกันปีละครั้งใช่แฟนๆอาจจะได้เจอกันมากกว่าหรือเปล่า
เออก็ได้เจอกันในไลฟ์สดอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยครับ
อ่าเห็นช่วงนี้มีไปออกรายการเยอะเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะการเคาะสนิมในการไปออกรายการ
นี่ต้องบอกว่าพี่เมเม่คือผมเองอ่ะเราออกรายการอย่างเงี้ยเหมือนรายการทีวีแบบสัมภาษณ์อย่างเงี้ยบ่อยนะแต่ว่าเรื่องของรายการโชว์หรือว่าเกมโชว์หรือเงี้ยเราไปน้อยมากขึ้นผมนับได้เลย
อืม อืม อ่า
ผมไปไม่เกิน 4-5 ครั้งอ่ะ คือแล้ว <laughs> คือแบบเราถือว่าเราใหม่มากพี่เมฆคือแบบเราแล้วเราต้องไปเจอกับพี่ๆที่เขาแบบโอ้โหระดับแบบ professional ซึ่งยิงมุกยิงอะไรมาบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ใช่ครับเราต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอย่าง2รายการล่าสุดที่ไปก็คือ
เราก็จะไม่ทัน
I Can See Your Voice นะครับอันนี้ก็แบบอันนี้ได้แต่งเป็นผีเลย
อืม
<laughs> คือไม่รู้ทุกคนจำได้ป่ะเป็นผีกระหังนะครับก็ตื่นเต้นดีครับตื่นเต้นดีแล้วก็สนุกดีแล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือ รู้หน้าไม่รู้วัยเนาะรายการนี้ก็จะรอหน่อย
อ่า
ก็จะเจอพี่ๆศิลปินหลายๆท่านก็เคยพบเจอกันมาบ้างก็รายการนี้ก็จะแบบเก่งน้อยหน่อยนะก็เริ่มแบบมีความมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็คงแบบรายการต่อไปถ้ามีเข้ามาก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นเกมแบบถามตอบแบบเป็นเกมบางครั้งเราก็ไม่ทันเนาะพี่เขาโยนมาเอ๊ะอะไรนะมันต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆครับ
อ่า เฮ้ยรายการนี้น่าไปหัวท้ายไปก่อนสนุกมากลองไปศึกษานะถ้ามีโอกาสได้ไปเนี่ย
จริงเหรอพี่ อ้าว ครับ
จะ
เขาทำอะไรพี่เมฆเขาทำอะไร
คือถ้าคนที่แบบถูกเลือกหรือว่ามีคนสมมติเป็นสายโทรศัพท์โทรเข้ามาคนที่โทรมีคนโทรมาหาคนแรกกับคนสุดท้ายคือตกรอบ
ครับ อืม อ้าว ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่แต่มันมีหลายเกมอยู่ในรายการใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนคนที่อยู่ส่วนใหญ่กลางๆอาจจะแบบว่ารอดอะไรอย่างนี้
อ๋อมีหลายเกมโอเคโอเคโอเค อื ม
ก็อันนั้นก็น่าสนใจ
ครับผม
ถ้าได้ไปออกน่าจะสนุก
อ่า
สนุก
อยากสนุกตอนนี้ติดพวกรายการเกมแล้วสนุกดี
ติดใจแล้วนะคะรายการไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะได้
ครับผม ใช่ครับรับทุกรายการเลยครับตอนนี้ฮะ
โอเคโอ้ยแฟนๆเข้ามาพิมพ์คำถามเยอะเหมือนกันนะคะ
มีใครอยากถามอะไรฮะ
ขอ มีคุณทิตินันบอกขอให้ได้ออกรายการบ่อยๆนะครับโชว์ตัวโชว์ตัว
เนี่ยขอบคุณครับ
คุณทีเคนะคะบอกว่าอยากเห็นโฟกัสไปเล่นเกมอีกค่ะ
อยากไปเหมือนกันครับผม
โอเคนะคะคำถามก็ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมกันมาแบบเพลงเพราะอะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ
นี่แฟนๆนะเมื่อกี้เอาแอบเอาไปทวิตมาน่าจะตามมาจากทวิตกันหลายคนอยู่นะคะตอนแรกแบบมีเหงาๆอยู่นิดนึง
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
มีคุณพี่วราพรค่ะอยากให้น้องโฟกัสไปเล่นเกมอีกนะคะแสดงว่าติดใจรายการแล้วสิใช่ไหม
จัดไปฮะติดใจ
แต่ตอนนี้เราต้องมาโฟกัสเพลงใหม่ที่เราเพิ่งปล่อยไปด้วยใช่ไหม
ครับผมถูกต้องฮะ
โอเคมาถึงช่วงท้ายแล้วอยากให้โฟกัสได้ฝากถึงช่องทางการติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ฝากถึงผลงานเพลงล่าสุดแล้วก็โชว์ให้เราฟังกันเล็กน้อยค่ะ
ครับ ได้ครับผมก็ช่องทางการติดตามนะครับผมก็ IG นะครับ focus_กิติคุณนะครับแล้วก็ Facebook FocusKittikun ครับ TikTok FocusVampire นะครับผมแล้วก็ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดผมด้วยนะครับชื่อเพลงว่าฮักข่อหล่อแข่แหล่นะครับตอนนี้สามารถรับฟังเพลงพร้อมกับชม MV ได้แล้วนะครับทาง YouTube พิมพ์คำว่าฮักข่อหล่อแข่แหล่ได้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปช่วยกันฟังเพลงไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปขอเพลงกันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวฝาก ท่อนเพลงสักนิดหนึ่งเนาะพี่มี่เนาะ
เยอะได้ไหมตั้งแต่แบบ
เอานิดเอาเยอะเลยเหรอเอาเยอะเลยใช่ไหม
อ่ะต้นถึงจบฮุกก็ได้เออ
เอาต้นถึงจบฮุกเดี๋ยวนะผมขอทวนเนื้อก่อนไม่ได้ร้องนานเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเพลงเราเองนะโฟกัส
เพลงจริงๆอ่ะเพลงใหม่เนี่ยเราต้องแกะเพลงตัวเองด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้ร้องนานไง
อ่า
เดี๋ยวนะ
มีคนแซวเยอะเลย
เดี๋ยวผมจะจบจริงป่ะพี่ไม่เอาจบเลยใช่ไหม
เอาถึงจบฮุกได้ตั้งแต่ต้นจนจบฮุกหรือยังไงดี
ได้เดี๋ยวลองดูถ้า
เอาที่ตัวเองได้
ผิดขออภัยนะครับเพลงตัวเองเพลงไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้
ตื่นเต้น
อย่าขำดิ
เป็นขี้ไงไปแล้วละหนอความหักของเฮา โอ้ย บ่มีมือใดที่บ่เหงาภาพเก่าๆยังหลอนหัวใจ โงยไปแล้วความฝันมันเอาขึ้นมาบ่ได้ พอสิเข้าใจ ค่อยพอสิเข้าใจ ไผสิทนได้กับคนขี้หายอย่างเฮา ข่อยมันบ่เป็นสิ้นเป็นอันจักอย่างย่างไปทั้งหน้าก็มีแต่ลม ยังเอาโตเจ้าของบ่มมวาสนาบ่สมเจ้า คนมีแค่ฮักข่อหล่อแข่แหล่นี่ขอยอมแพ้แต่โดยดี ใส่แต่ใจบ่ได้ดอกฮักสมัยนี้ค่อยมีหน้าที่เจ็บให้เข้าใจ ขอโทษเด้อล่ะคันว่าเสียงความคิดฮอดมันไปสอดเฮียนเจ้าเสียงดังเกินไปย้อนว่าเหตุใจยังบ่ทันใดยังไปเข้าบ่อนนอนบ่ได้ ก็หลับตาไปยังพ่อหน้าเจ้าอยู่ฝากด้วยนะครับฮักข่อหล่อแข่แหล่ครับผม
ว้าวตะลึงอึ้ง
ตะลึงอึ้งที่น้องร้องถูกเนื้อใช่ไหม
อยากจะปรบมือให้แบบว่าดังๆมากๆเลยนะคะเพราะแบบว่าตอนนี้คือทุกคนปรบมือกันอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่คือแฟนๆก็ส่งกดไลค์กดหัวใจกันมานะคะแล้วพี่วราพรบอกฟังสดๆเพราะมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
แสดงว่าแฟนๆก็คงอยากเจอแล้วแหละ
ใช่ผมก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันครับคิดถึงเวทีคิดถึงบรรยากาศการร้องเพลงมากๆครับผม
เนาะ เออ ใช่ก็ขอให้มีงานเยอะๆงานปังๆกันนะคะ
ครับผมสาธุครับ พร้อมรับครับทุกวันได้ครับผมวันละ 4-5 งานก็พร้อมครับผม
โอเคค่ะสำหรับแฟนๆที่เพิ่งเข้ามานะคะสามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโฟกัสมากๆเลยที่มาแนะนำเพลง
ขอบคุณพี่เม่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ สำหรับแฟนๆชาว TrueIDMusic นะคะอย่าลืมไปฟังเพลงของโฟกัสนะคะเพลงใหม่แล้วก็เพลงอื่นๆได้ที่ TrueIDMusic นะคะโหลดแอป
ครับ
True ID เอาไว้ก็ไปฟังกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ๆและรายการต้องขอลาไปก่อนขอบคุณโฟกัสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับฝากฮักข่อหล่อแข่แหล่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย